แต่คนที่เสียสละกับ กับสิ่งที่เป็นอนาคตของประเทศเนี่ย มีไม่เยอะมีไม่เยอะกับการพัฒนาคนเนี่ย เด็กเยาวชนอย่างเงี้ยถ้าเขาเกิดเป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่เข้าใจ เคยลำบากแล้วมีคนมาช่วยแล้วเขาจำสิ่งนั้นไปเมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็จะสร้างตนเองให้พ้นจากความลำบากและเมื่อคนเหลือเขาก็จะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นต่อไปแน่นอนนั่นคือสิ่งที่เราอยากได้จากสังคมนี้ ซึ่งนับวันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ ต้องขอบคุณนะครับท่านเองก็ไม่ได้เป็นคนสุพรรณกัน นะครับมาจากกันหลายที่หลายทาง มาดูแล แต่ก็ยืนยันนะครับว่าเราจะมีอีกหลายโรงเรียนที่พร้อมอย่างนี้
ทางโรงเรียนดอนพุทราได้ รับโอกาสนะครับ ซึ่ง น้องฟ้านะครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับ ซึ่งได้มามอบโอกาส ดีๆให้กับน้องๆนะครับโดยการมอบทุนการศึกษาและ สิ่งหลายๆสิ่งรวมทั้งจักรยานนะครับที่จะมอบให้น้องๆนะครับของของโรงเรียนบ้านดอนพุทรานะครับซึ่งในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับที่ได้มาเป็นประธานนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะ เป็นวันดีนะครับที่หลายๆท่านได้มาแสดงความ ยินดีร่วมกับ น้องฟ้าที่มามอบทุนให้กับโรงเรียน ในโอกาสนี้
นะคะดิฉัน นางเปรมรดานกแก้วนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนพุทราในนามตัวแทนของกรรมการจัดงานโครงการพี่ช่วยเติมฝันน้องนะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรตินะคะ มาในงานวันนี้นะคะด้วยโรงเรียนบ้านดอนพุทรานะคะหมู่สามตำบลยุ้งทลายอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสองเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดให้บริการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นสี่สิบเจ็ดคนบุคลากรภายในโรงเรียนมีจำนวนเจ็ดคนในการจัดโครงการพี่ช่วยเติมฝันน้องครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากคณะผู้บริหาร บริษัทยูโนกาสเซอร์วิสจำกัดและนางสาวนิยาวีการดิษที่เล็งเห็นคุณค่าความสำคัญทางการศึกษา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญนางสาวนิยานีการดิษได้กล่าววัตถุประสงค์พี่ช่วยเติมฝันของน้องค่ะ
เรียนท่านเสกสรรถนอมกิตตินายอำเภออู่ทองและท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี ดิฉั นางสาวยวีกันดิตกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ หก ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต ในเดือนที่ผ่านมา ดิฉันได้มีโอกาสมาเยือนที่เมืองสุพรรณบุรีเป็นครั้งแรก จากการจัดงานการวิ่งการกุศลของหลวงอ้วนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดิฉันก็ได้มาท่องเที่ยว ดิฉันก็ได้ทราบว่ามีโรงเรียนขนาดเล็กที่ชื่อว่าโรงเรียนบ้านดอนพุทราที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลยุ้งทะลายอำเภออู่ทอง ซึ่งจัดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก และมีคุณครูผู้สอนอยู่สามท่าน ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ทั่วถึงและไม่เพียงพอค่ะ และก็ได้ทราบว่าทางโรงเรียนยังมีการขาดอุปกรณ์ในการเรียนการสอนหลายอย่าง และก็กำลังหาเงินเพื่อมานำมาสนับสนุนทางโรงเรียนอีกด้วยค่ะ ดิฉันจึงได้ขอคุณพ่อซึ่งเป็นประธานบริษัทยูโนกาเซอร์วิสจำกัด เพื่อมาสนับสนุนให้น้องๆได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาได้มากยิ่งขึ้น จึงเป็นที่มาของการพี่ช่วยเติมฝันน้องค่ะ ดิฉันนะคะ ค่ะดังกล่าวคำที่ว่าถ้าเรายังไม่ลงมือก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งก็จะไม่มีวันถึงวันที่สองนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะหนูก็ได้มาเริ่มนับหนึ่งให้แล้ว และหนูก็หวังว่าผู้ใหญ่หลายท่านนะคะก็จะมาสนับสนุนเพื่อให้โรงเรียนบ้านดอนพุทราได้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ